วิ เอะ สวัสดีครับคลิปก่อนอยู่กันในพื้นเป็นลาวาแต่ในคลิปนี้จะมาอยู่กันในเกมหนีสึนามิหรือชื่อในแมปว่า Tsunami Disaster Survival กันนะครับเป็นไงไปดูกัน โอเคก็เข้ามาในเกมแล้ว ดูซิมีอะไรบ้างดู shop ก่อน มี speed gravity แล้วก็ parachute ต้องใช้15 Survival เหรอ โอเค หาที่ปลอดภัยก่อนสึนามิจะมา ไหนไปดูซิได้ตรงนี้เหรอ โหลดไปหลบไปเพื่อน อย่าช้าหลบไปเพื่อนบอกแล้วว่าอย่าช้า ทำไมไหนไม่หลบ เอ้ยติดตลอดเลย เฮ้ยนี่อะไรออปปี้เหรอ นั่นไง เอาเรียบร้อย อ๋อนี่ไงแมปฟาร์ม อ๋อเมื่อกี้คือ อารมณ์เหมือนเป็นห้องพักนะ หาทางขึ้นก่อน ทางขึ้นอยู่ไหน มีทางขึ้นไหม ขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้อุ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ขอขึ้นก่อน อุ้ยตกขอขึ้นก่อนโอเค ตรงนี้น่าจะปลอดภัย น้ำจะขึ้นมาถึงไหมนะ อ๋อโอเคน้ำเป็นแบบนี้โอ้โหต้นไม้ถล่ม และแถบด้านบนนี่เอาออกไม่ได้หรือไงเนี่ย มันเกะกะมากเลยอะ คือน้ำผ่านไปแล้วและนี่คือลงได้หรือยัง อ๋อโอเค เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็เป็นชื่อของผู้รอดชีวิต รอสักแป๊บ construction ไอ้ยะ ไปเร็วรีบขึ้นก่อน ขอปีนก่อนอย่าดันกันอย่าบังกันขึ้นไปสิรีบขึ้นไปสิ ปีนช้าเหลือเกินนะนายเนี่ย ขอขึ้นหน่อย อ่ะทางตัน <laughs> ต้องขึ้นทางนี้ อุ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วไปปีนขึ้นไป ถึงแล้วในที่สุดเราก็ถึงไม่นะเอ้า มันมีรั้วไม่ใช่เหรอ ต่อไปก็คริสตัลปราสาท ไปแล้วรีบขึ้นที่สูง ตรงไหนจะปลอดภัย ไหนนี้ละกัน อุ้ยขึ้นข้างบนดีกว่า โอ้โหเพื่อนไม่ต้องแยกกันขึ้น ขอเยี่ยมหัวด้วย โอ้ยขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยน้ำมาแล้ว เออขึ้นมาได้ละเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะนะ <laughs> เฮ้ย ทำไมประตูเป็นแบบนั้นล่ะ โอ้โห เอ้ย นาย ทำไมโดดไปโทรทัศน์เรียบร้อยนี่ไงเอ้าเฮ้ยมันรอดปะอุ้ยมีคนแตกคนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะ <laughs> ผมต้องมาเจออะไรครับเนี่ย โอเคผ่าน ป้าโดดลง แต่ละด่านก็คือมันไม่ค่อยยากนะ Forest Let's go หาต้นไม้อยู่ มีแค่ต้นไม้แบบนี้เลยเหรอ แล้วน้ำมันจะถล่ม เหมือนแมปก่อนๆไหมเนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วกัน ไม่มีใครดี อุ้ยน้ำมาแล้ว เฮ้ย อยู่ด้วยกันเพื่อน <laughs> ดูต้นไม้ต้นนั้นดิ ต้นไม้มีตั้งเยอะเพื่อน จะแยกกันทำไม มาอยู่ด้วยกันอยู่เฉยๆสิ เอ้ยขยับมา เดี๋ยวก็ล่วงหรอก <laughs> สองต้นแออัดจัด อุ้ยแตกกันรัวๆ ผ่านไปแล้ว อะไรแค่นี้ได้เหรอ โอ้ทำไมคนนี้วิ่งไวจัง เนาะหมุนด้วย <laughs> โบเคโน ภูเขาไฟเหรอเฮ้ยมีสองลูกเหรอ ซ้ายขวาในสูงกันวามันจะซ้ายสูงกว่า ขึ้นไป นักปีนเขาในตำนาน น้ำมาแวว อุ้ย ตกเข้ามาข้างในได้ด้วย อุ้ยน้ำป่าน้ำป่าไหลหลาก อุ้ยน้ำส้ม อุ้ยเสียงสปริง โอ้น้ำสูงแล้วเนี่ย แต่เราสูงกว่า จะจบแล้ว โอเคผ่าน โดดลง ปราสาททรายแล้ว โอเค let's go ขึ้นข้างบนใช่ไหมโอ้โหเพื่อนอย่างซิ่ง ไม่ต้องแย่งกัน อุ้ยอุ้ยบันไดมาสั่นด้วยนะเนี่ยอุ้ย บันได เรียบร้อย <laughs> มาแล้วเชียว เอาไงเพื่อน ขึ้นมาโอ้โห อุ้ยแตกแตก เออเพื่อน รอดมาหนึ่ง เอาแล้วโดดไปทำไมล่ะเพื่อน เอาทำไมคนนั้นยืนแบบนั้นได้ล่ะ โอ้โหน้ำรุนแรง <laughs> โอ้เพื่อนนักกายกรรมเหรออุ้ยตัววาร์ป อ้าวทำไมเพื่อนลอยบนอากาศ สงสัยกระตุก สบายสบายไม่ได้ยากกินอะไรนัก กระโดดลงไป เย่ gas station ปั๊มเหรอ Let's go ไปเร็วไปเร็วโอ้โหคนนั้นวิ่งยังไวเลย รอด้วยเพื่อน โอ้โหไวจริงอุ้ยอุ้ย กระโดดเหยียบหัวขึ้นมาเฉยอย่าเพิ่งตก เกือบไปแล้ว น้ำมาเบล <laughs> ผู้คนคับข้างบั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 ง <laughs> ไม่เอาเราจะไม่เป็นคนชั่วร้าย อุ้ยแต่ด่านนี้น้ำขึ้นสูงมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกกันหลายคนเลยอ่านไง มาค่อยๆเดินมา โอ้แต่ด่านนี้โอ้โหเกือบถึงอ่ะ ก็ผ่านไปดิครับอุ้ย มีคนแตก หรือว่าจะเกิดเหตุฆาตกรรม ไปดิฝ่า Happy Home Skyscraper บ้านสุขสันต์ตึกละฟ้าเลย โอ้โหสูงจริง ไม่ต้องแย่งกัน ขอขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ยอย่านายกันสิ ขอขึ้นด้วย ขอที่ให้กล้วยปีนบ้างอุ้ยใครตกไปวะน่ะ ปีนขึ้นไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรน่ะ ไม่ แตก เอาล่ะหลังจากเล่นมาเรื่อยๆแล้วก็สามารถซื้อน่าจะเป็นโดดสูงกับสปีดได้ ไหนไปลองสิ ทอยแลนด์ อุ้ยวิ่งไววิ่งไววิ่งไว อุ้ยกระโดดสูง ด่านนี้ผมนำหนึ่งจับจองที่ก่อนละกัน แต่ก็รู้สึกว่า กระโดดสูงเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะก็สูงแหละแต่ก็สูงไม่ได้มาก แต่วิ่งเร็วเนี่ยเห็นผลชัดเจน ไวมาก แงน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  ไวเกิน โอเคคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสไลเดอร์สักแป๊บ วี เอ ลูกบอล เฮ้ยมันหมุนสู้ด้วย <laughs>